วันนี้พวกเราจะพามาชมสตรีทอาร์ตที่เมืองอีโปกันนะคะ ลองไปดูกันนะคะว่าที่เมืองอีโปจะมีสตรีทอาร์ตสวยเท่าปีนังหรือเปล่า แล้วก็ที่อีโปจะมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรใหม่ๆอีกไหม ลองไปชมกันเลยค่ะ
เป็นวัดระหว่างทางที่ จะไปเมืองอีโปเนาะ
เขามีสระน้ำ
มีลิงเยอะเลยนะน่ะ
มีปลาแล้วก็มีบ่อน้ำ ดูเหมือนจะเป็นสองวัดติดกันยังไงไม่รู้
ใช่ ทะลุไม่ได้
เดี๋ยวเราต้องเดินไปอีกวัดหนึ่ง อันนี้วัดชื่อวัด นำเทียนตงมั้ง เขาก็เขียนป้ายบอกว่าห้ามให้อาหารในบริเวณวัดนะคะ อาหารลิง ในนี้จะเห็นลิงเยอะเลย อันนี้ชื่อวัดนำเทียนตง มีสะพานข้ามไปดู บ่อน้ำ คือวัดเองอยู่บริเวณเชิงผาเลยริมหน้าผา
วัดน่าจะ สร้างติดกับผาเลยนะคะ เพราะว่า ดูมันเป็นแบบติดมีหินอะไรอย่างเงี้ย
ติดเชิงเขาเลย
ใช่
สร้างเข้าไปในภูเขาเลยเนาะ
ข้างบนน่าจะขึ้นไม่ได้ไหม แต่วัดไม่ใหญ่มากนะ จะมีบริเวณแค่ตรงเนี้ย
อันนี้ระหว่างทางที่เรามาจาก Kelly Castle นะ เราจะมาถนน Concubine Lane ก็คือถนนเมียน้อยเนี่ย มันก็จะมีวัดนี้เป็นทางผ่านที่สามารถเป็นจุดแวะได้นะคะ ของเมืองอีโป
ไหว้พระเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าเมืองอีโปกันต่อเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึง ถนนคังคูไบนะคะ
Concubine Lane ก็คือเป็นถนน
ถนนเมียน้อยเหรอ
เขาเรียกว่าถนนเมียน้อย เหมือนกับประวัติก็คือเศรษฐีอ่ะ มีการสร้างถนนให้กับภรรยา3สาย ก็จะมี Wife Lane Concubine Lane แล้วก็ First Concubine Lane อันนี้ก็ รถเยอะนะ เหมือนเป็นถนนแบบมีพวกสตรีทอาร์ตแล้วก็มีร้านอาหารมีอะไรเงี้ย เดี๋ยว เราจะ ลองแวะกินข้าวมันไก่ดู เพราะเขาบอกว่าข้าวมันไก่ที่เมืองอีโปอ่ะอร่อย
แต่ที่นี่อากาศร้อนมาก ร้อนกว่า ที่อะไรนะแคเมรอนเยอะเลยแบบมาที่นี่แบบอากาศต่างกันเลยค่ะ
อากาศแบบฟ้าดินเลยอ่ะ
ทั้งร้อนแล้วก็แดดอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เราหนาวๆอยู่ใช่ไหม พอลงมาตรงนี้ปุ๊บร้อนเลย
ใช่
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ มีร้านอาหารแล้วก็มีคาเฟ่ มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย น่าเดินอ่ะ คือจริงๆ ถ้าเรามาเราไม่มีรถพักย่านนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เนี่ยก็ขายข้าวมันไก่เหมือนกัน แต่เมื่อกี้เราอ่ะขับรถผ่านมา ก็เห็นมีอยู่ร้านหนึ่งน่ากิน เดี๋ยวเราจะลองเดินไปดู อันนี้เป็น ร้านข้าวมันไก่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองแวะกินร้านนี้ดู อันนี้ไม่ได้มีใครแนะนำอะไรนะ แต่ขับผ่านมามันดูแบบโบราณดีอ่ะ เดี๋ยวลองดูว่า
อันนี้ร้านเดียวกันเหรอมั้ง
มีราคาเท่าไหร่บ้าง
อ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวลองดูลองดูลองดู ลองเข้าไปดูข้างใน เป็นยังไงบ้างไป ลองเข้าไปดูดู กินในนี้แหละ โอ้บรรยากาศแบบโบราณโบราณเลยนะ คือเหมือนเป็นศูนย์อาหารที่มีร้านหลาย ๆ ร้านอยู่ด้วยกัน ไปนะ เหมือนเป็นศูนย์อาหารอะไรอย่างเงี้ย ได้แล้วข้าวมันไก่ อันนี้เป็นข้าวมันไก่กับข้าวหมูแดง หมูแดงเขาก็ดูน่ากินอยู่นะ แล้วอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว
8 ringgit.
เอ็ก เป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็
ของใครเนี่ย
มีลูกชิ้นปลา
8 ริงกิต
ส่วนอันนี้
อ๋อแต่ไม่มี
เป็นหมูกรอบ
แต่ไม่มี
หมูกรอบเครื่องใน
เดี๋ยวกินด้วยกันก็ได้ เออไม่มี
ชิมซิน้องบอล
อันนี้ชิมเปล่าๆก่อนนะ เค็มเหรอ
จิ้มเค็มน้ำจิ้มเค็มนะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนเดิมอะ เค็ม
เรากลับมาสู่ความเค็มอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวกินกับน้ำจิ้มดูดิเค็ม
ข้าวมันมันดูไม่มันเท่า ไทยนะ ไก่ก็
เค็มไปอีก จริงเหรอ ใส่น้ำจิ้มก็เค็มไปอีก
มันไก่ ก็เฉยๆอ่ะ
ไก่มันเหนียวอ่ะ
ไก่เหนียว ทานข้าวมันไก่อิ่มแล้วนะคะ ก็เฉลี่ยแล้วประมาณจานละ50-60ประมาณเนี้ย ก็ถามว่าอร่อยไหมก็ไก่มัน
เหนียวไปนิดนึง
เหนียวไปนิดนึง อันนี้เรา
น้ำจิ้มมันก็แบบเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยๆอ่ะ
ไม่ได้ดูรีวิวอะไรเงี้ยก่อน คือถ้าเดินผ่านเราก็เห็นเลย เราก็เข้าเลย
เราหิวไง
ก็คือเราก็ไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วมันคือเขาดังเรื่องข้าวมันไก่แต่ถามว่าเราไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วร้านไหนอร่อยเราก็ตอบไม่ได้เนาะแต่เท่าที่เราชิมมันก็พอใช้ได้ เพียงแต่ว่าไก่มันเหนียวกว่าที่ไทย เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นต่อถนนฝั่งตรงข้ามค่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปดู ถนนฝั่งตรงข้ามนี่ไง คองคูไบเลนก็คือคองคูไบเลนก็คือถนนสายนี้ สร้างมาตั้งแต่ปี 1908 เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรขายบ้าง ถนนค่อนข้างคนเยอะร้านอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อ้าว street art เหรอ
ใช่มั้ง
เป็นถนนสายเล็กๆ ขายพวกเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีคาเฟ่ มีส่วนมากเป็นเครื่องประดับนะเท่าที่เห็น ร้านนี้ขายอะไรเอ่ย อาหารพวกหลักตา
คึกคักมากเลย
คนแน่นมากเลย นี่ยังใช่ป่ะบอล
ใช่อันเนี้ย
ไอซ์จังเหรอ นี่
ไอซ์บอล
จะเป็น อันนี้อะไรอะบอลเยอะเลย คนซื้อเยอะ เหมือนพวกพัฟนะ
อืม อืม
คนแน่นมาก
ใช่ คนเต็มเลย มีน้ำแตงโมด้วย
อ๋อถนนมันไม่ได้ยาวนะ ถนนมันสั้นๆ แค่นี้เองเป็นเหมือนตรอกขึ้นมาเล็กนิดนึง
แกเอ้ยพี่หันซื้อแตงโมกินไหมน้ำแตงโม
โอ้ยน้ำแตงโมวิเราแอบดูเขาได้ไหมเป็นแตงโมเป็นลูกเลยแล้วแบบเจาะหลอดตรงกลาง ร้านไหนเนี่ย
หาไม่เจอ
ติ่มซำคาเฟ่นี่น่าร้านสวยจัง
อืม
นี่ มันมีแค่นี้เหรอถนน
น่าจะมีแค่นี้แล้วคังคูใบอ่ะ
อ๋อ อันนี้พอเราเดินจาก คองคูบายมาสักนิดนึงเราก็จะเจอ street art street art ที่นี่ แต่ street art ที่นี่ดูเหมือนจะมีสีสันกว่าเนาะ อันนี้เป็นหนึ่งภาพ แล้วก็มีตรงนี้อีกหนึ่งภาพ แล้วมองไปก็เขาก็จะแบบแต่งสวยๆ เดี๋ยวเราจะเดินตามหาแต่ละจุดให้มากที่สุดค่ะ
เดินมาเรื่อยๆ ก็จะเจอสตรีทอาร์ตนะคะ เราสามารถถ่ายรูปเล่นได้เรื่อยๆ เลยค่ะ เพราะว่าสีสันสดใสแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ สตรีทอาร์ตที่นี่ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเห็นเดินไปทางไหนก็มีทุกตรอกทุกมุมของซอยเลยค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะเดินข้ามสะพานไปกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ถนน Mural Art Lane ค่ะ
อันนี้เราเดินมาไม่ไกลนะคะ ก็จะมาเจอถนน Mural Art Lane นะคะ ก็จะเป็นถนนที่มี street art เหมือนกัน ก็จะเป็น ภาพวาดสองข้างทางเลยค่ะ สองข้างตึก ข้างหน้าก็มี ก็ตรงนู้นก็มี เดินไปก็คือเป็น street art หมดเลย รูปก็จะ แตกต่างกันไปเนาะเหมือนเป็นวิถีชีวิตอะไรอย่างเงี้ย รูปเก่าๆนิดนึง ตรงนี้ก็น่ารัก อันนี้อะไรอะเล่น กูเจิงกูเจิง
ทำไมแขนใหญ่จัง
<laughs>
แล้วทำไมคอเล็กนิดเดียวเอง
มันเป็นศิลปะค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไปตรงนู้นไหม
ซักผ้าอย่างเงี้ยเหรอ
ซักผ้า ไปตรงนู้นดีกว่า
แปลว่าถนนนี้ทั้งสายเลยอ่ะ
ใช่
เหมือนกับเขาจะมี วาดภาพวาดหมดเลย ถ้าใครหาไม่เจอก็ตั้ง Mural Art Lane ค่ะแล้วก็เดินตาม Google มา ตอนนี้มันครึ้มๆฝนเหมือนตกลงมานิดนึงแล้วนะ
ใช่
วันนี้วันแรกตั้งแต่เรามาเนี่ย
ยังไม่เคยผลเลยเพิ่งเจอเนี่ย
วันนี้วันแรกที่เจอฝน
นี่อันนี้ก็น่ารัก ตรงนู้นก็สวยนะ
เงียบมากเลยตรงนี้
ไม่คึกคักเหมือนปีนังเนาะ อันนั้น
ไม่คึกคักเท่า
ถ่ายรูปชิคๆเลยอะ
เท่าที่เดินดูนะคะสตรีทอาร์ตของที่นี่ก็จะมีสีสันที่สดใสกว่าที่ปีนังค่ะ แล้วก็มีรูปสวยๆ น่ารักน่ารักเยอะแยะเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองเดินดูได้เลยนะคะ รับรองได้เลยนะคะว่าเพื่อนๆต้องได้รูปสวยๆกลับบ้านไปแน่นอนเลยค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน ข้าวกระบอกไม้ไผ่ เขาก็จะเสิร์ฟอย่างนี้นะคะ จะสั่งแบบนี้นี่ อันนี้ร้าน คันนา Banana Leaf Restaurant รอเขามาเสิร์ฟข้าว น่าจะเป็นคล้ายๆน้ำจิ้มผักดองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แตงกวา
แล้วก็จะมีกับข้าวเนาะ
วัชี อ้าว
มีปลาแล้วก็เราสั่งปลาแล้วก็เราสั่งไก่ คือจะมาลองดูก่อน Two person อ๋อ chicken
ได้
yes yes โหเยอะนะเนี่ย
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่า ข้าวในกระบอกไม้ไผ่มันจะ อร่อยขนาดไหน อันนี้เป็นไก่ ไก่ใช่ไหมอันนี้ไก่ อันนั้นจะเป็นปลา
เขาใช้ด้านไหนลงอะคะ ด้านดำหรือด้านนี้
นี่ จริงๆเราต้องกินมือนะแต่แบบว่า เราไม่สะดวกอ่ะ ขอกินช้อนแล้วกัน เหมือนข้าวหมกไก่เลย
อันนี้ปลา เอาเหรอ
สรุปว่าอันนี้ปลา ไหนขอชิมปลาหน่อย
ต้องชิมเนื้อปลาเนี่ยปลานี่ พี่บอลได้ตักอันนี้ยัง
อ๋อ นี่นี่นี่เราก็จะเห็นว่า
ปลาอันนี้ปลา
นี่ปลา จริงๆแล้วนะข้าวใครข้าวมันนะ แล้วอันนี้ไก่อ่ะลองดูแต่มันเยอะอะ เราไม่ได้กินข้าว อ่ะลองดู
น้ำมันเหมือนมัสมั่นไหมพี่ พี่บอลลองนะ
มา
ได้
ลองดู
อย่าเยอะนะ แล้วมันคือเป็นน้ำซุปธรรมดา
เผ็ดเผ็ดนิดนึงไหม
นิดนึง
อันนี้น้ำอะไรอ่ะ
ต้องใช้น้ำ แกงมัสมั่น
อร่อยอยู่นะแต่ว่ามันเผ็ดมันจะมีความเผ็ดที่ข้าว
ร้อนเผ็ดร้อน
ทุกคนเป็นไงบ้างร้านนี้
ก็โอเคนะข้าวรสชาติดีอ่ะ
อร่อย
ก็ราดน้ำนั้นหน่อยนึงจะเพิ่มความมันแล้วก็หอม
อ๋อมันเป็นน้ำอะไรไม่รู้อะแต่ว่ามันกินไม่ยากกินไม่ยาก
คล้ายๆคล้ายๆแกงมัสมั่นบ้านเราอ่ะ
ข้าวเป็นแบบเม็ดเม็ดเรียวๆยาวๆข้าวบิยานี่ แล้วก็ ปลา ปลานิ่ม ข้าวมีความเผ็ดร้อนนิดนึงอะไรอ่ะ แล้วก็น้ำที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยอร่อย
มื้อนี้เราทานไปประมาณ 50 ริงกิตค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวพวกเราไปเที่ยวที่ควินชิงหลิงกันค่ะ
100 ริงกิต ใช่ ถ้าเกิดเป็นมาเลเซียน่าจะ12 ริงกิต ถ้าเป็นไม่ใช่มาเลเซีย
เราบอกว่าเราเป็นคนมาเลได้ไหม เป็นคนจีนที่อยู่ในมาเล
ไป
อันนี้เรามาที่ควิงชิง ควิงชิงหลิง
ชิงหลิง
ไหนชื่อว่าอ๋อ ทั้งหมด 100 ริงกิตคือคนละ 20 ริงกิตนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นชาวมาเลจะ 12 ริงกิตเท่านั้น ดูดิมีจุดท่องเที่ยวอะไรบ้าง ควิงชิงหลิง นะ
โอเค เราต้องไปทางไหนวะพี่
ตอนนี้เราก็กำลังปั่นจักรยานกันอยู่ เขามีจักรยานให้ปั่นฟรีนะคะ มีบรรยากาศ จักรยานที่นี่ก็จะมีแบบ2คน แล้วก็4คน เรามา5คนก็เลยแบ่งเป็น2คัน เลี้ยวขวาไหม
จอดไหมหรือไปจอดปะ ช่วงไหนถ้าเดินนี่พอแล้วนะ
ดีที่มีจักรยานให้ปั่นโอ้ยน้ำมันเขียวนี่ บรรยากาศอันนี้เป็นภูเขาเนาะ เราเห็นภูเขานี้ตั้งแต่ขับมาแล้วแหละ ว่าแบบเอ้ยมันสูงมาก บรรยากาศดี นี่ปั่นจักรยาน
เย็นเนาะ แต่มันก็ไม่ได้ดูหนักเนาะ ตอนแรกนึกว่ามันต้องใช้แรง ไม่เย็น
ปั่นไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยาก
ใครที่มาที่นี่นะคะ ก็อย่าลืมแวะตรงจุดนี้ให้ได้เลยนะคะ เพราะว่าตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งค่ะ ตรงนี้เขาจะจัดแสดงคล้ายๆแบบเป็นร้านขายของชำ ร้านขายของออกแนวจีนๆย้อนยุคหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดินขึ้นมาก็จะมีแบบเป็นถ้ำเป็นผา อากาศเย็นสบายค่ะ เดินไม่เหนื่อยเลย ถึงแม้จะชันก็ตามนะคะ อันนี้สามารถเดินชมได้เรื่อยๆเลยค่ะ เดินตรงมาเรื่อยๆจนสุดทางนะคะ ก็จะเห็นเงินจีนโบราณสีทองตั้งอยู่ค่ะ
อันนี้น่าจะมาขอโชคลาภเรื่องเงินทองนะคะ มีเงินไทยไหม ไม่มีเงินไทยด้วย ขอให้ เฮงเฮงรวยรวยนะคะ ทุกคน เงียบมาก ไป
เดี๋ยวเราจะเดินกลับลงไปแล้วนะคะ ระหว่างทางเดินลงก็จะเห็นวิวที่สวยมากเลยค่ะ คล้ายๆแบบหมู่บ้านจีนโบราณอะไรอย่างนี้เลยค่ะ ลองดูสิคะว่ามันสวยแค่ไหน สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวเมืองอีโปเหมือนพวกเรานะคะ ก็ตามดูคลิปแล้วก็ตามมาเที่ยวกับพวกเราได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ